แข่งไปสองนัดนะครับ แข่งไปสองนัดนะครับ
แห่งนี้ครับงดนำเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ ขึ้นไปดื่มบนอัฒจันทร์รอบทิศทางแล้วก็งดสูบบุหรี่นะครับ เพื่อไม่ให้ขัดต่ออรรถรสในการชมและเชียร์เกมครับ
Come on, hey, together, like always, eh? No problem if we start losing or I don't care. Always together until the end, okay?
Jogar junto sempre.
Come on.
ไปไปน้องสู้กันสู้กันเอา
หนึ่งสองสาม
ครับเสียงผู้เล่นตัวจริงของท่าเรือลงสู่สนามครับขอเสียงปรบมือให้กับการท่าเรือ เอฟซี เริ่มต้นการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
การท่าเรือ เอฟ ซี ขอ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับสกอร์ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกระบี่ครับ เริ่มต้นการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ เป็นประตูของการท่าเรือ เอฟ ซี ครับ ผู้ทำประตูให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบสอง ดาวิด โลเซล่า
ประตูของการท่าเรือ เอฟ ซี ครับ ผู้ทำประตูให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ผู้เล่นหมายเลขห้าธนาชนะบุญครับ
ผู้ตัดสินที่สี่ชูป้ายชดเชยเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง หก นาทีครับ หมดเวลาการแข่งขัน
ค่ะก็สำหรับเกมวันนี้นะคะก็เป็นเกมที่ทีมการท่าเรือ เอฟ ซี เอ่อบุกมาเยือนทีมกระบี่ เอฟ ซี นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าพอใจในผลงานมากเนื่องจากว่าสามารถสามารถเอาชนะเอ่อเจ้าถิ่นได้ถึง สองศูนย์ นะคะก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนสตาฟโค้ชทุกคนแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะคะก็เอ่อทีมกระบี่เองก็มีความแข็งแกร่งมากนะคะโดยเฉพาะทีมกองเชียร์ก็เชียร์อย่างสุภาพน่ารักนะคะก็รู้สึกปลื้มใจที่ได้มาที่ที่ที่กระบี่นี้ด้วยค่ะที่เซอร์ไพรส์ก็คือว่ามันค่อนข้างไกลมากอะนะคะแต่ก็มีแฟนบอลท่าเรือมากันประมาณสัก ห้าสิบ คนได้นะคะก็ต้องขอขอบคุณจากใจนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลท่าเรือที่เฝ้าชมเราอยู่ทางทีวีด้วยแล้วก็อยากจะให้พวกเรานะคะเราก็ยังอาลัยรักถึงน้องนกที่จากไปนะคะแมตช์นี้ก็จริงๆแล้วถ้าเล่นในสนามเราก็จะมีการยืนไว้อาลัยให้กับน้องนกผู้ที่เสียชีวิตไป
สำหรับเกมวันนี้ก็เอ่อเรามีความกดดันพอสมควรครับ เพราะว่าเรามาเยือนกระบี่ ใครก็รู้อยู่แล้วว่า กระบี่เล่นในบ้านก็ หนักอยู่เหมือนกัน เราก็มีสมาธิเรามีหลุดไปนิดนึง แต่เราก็ช่วยกัน พาสมาธิกลับมาได้แล้วเราก็มาได้ประตูแรก จุดโทษประตูแรกก็โอเคครับเราปลดล็อกมาเรื่อยๆพอมาได้ลูกที่สองเราก็คือคลายความมั่นใจลงมาโอเคแล้วก็ช่วยกันเล่นช่วยกันรับจนกว่าจะหมดเวลาครับผม
เกมวันนี้ก็ถือว่าทุกคนช่วยกันเล่นได้ดีครับ แล้วก็เล่นกันเป็นทีม ก็ทีมก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำผลงานได้ออกมายอดเยี่ยมครับ
เราเราเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆ วันนี้มาชนะ นอกบ้านได้ก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าดีเลยทีเดียว
พูดถึงประตูที่ยิงเข้าหน่อยครับผม
อ๋อมันก็เป็นจังหวะของฟุตบอลครับ คือเรานำแล้วเขาก็พยายาม ดันขึ้นมาเพื่อจะเอาประตูเรา แล้วก็เป็นจังหวะที่โต้กลับ แล้วก็ อย่างว่าครับเป็นจังหวะของฟุตบอลพอหลุดไปเนี่ยเราก็ มองประตูแล้วเขาก็แล้วก็ยิงเข้าก็โอเคครับปลดล็อกให้กับทีม แล้วก็เป็นการคลายความกดดัน
พูดถึงแฟนๆที่มาแบบมาไกลมาก
โอ้ก็ต้องขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆที่อุตส่าห์ตามมาขึ้นเหนือลงใต้อย่างเงี้ยก็ต้องขอขอบคุณมากครับ แต่อย่างเงี้ยก็ ให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เราก็ช่วยกันเชียร์ยังไงผมผมคิดว่าเราเราน่าจะกลับขึ้นไทยลีก ก่อนที่ลีกจะปิดด้วยซ้ำครับไปเชียร์กันเยอะขนาดนี้ครับ
まあ、今日は少しあの前からね、プレッシャーを行こうというところで臨んだんですが、まあ、国谷が、まあ、ああいう形でちょっと怪我をしてしまいました。えーとまあ、前半の途中からもう少し我々ボールを動かせると、相手は連戦なんで疲れてるからもう少し下がるかなと思ってました。でやっぱ前がかりに相手が来てたんで、逆にやっぱ後半はもうしっかりカウンターをね、まあ、狙うことでみんながあのやってくれたと思います。そのカウンターで我々はやっぱりにてん取れたので、まあ、後半の戦い方は良かったと思います。まあ、なんとかあのアウェーで勝ち点さんを、えー、取って帰ることができました。まあ、皆さんがあの応援してくれたおかげだと思ってます。ありがとうございました。